เที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน
เฮ้ยไปอีกพี่ก็หิวเหมือนกัน
ไปรถพี่นะ
ได้น้องขึ้นเลย
เปิดรถสิ
ก็เนี่ยกดแล้ว
อ้าวมันเปิดไม่ได้อ่ะ
เออนั่นดิเป็นไรวะ
กดผิดหรือเปล่า
กดถูก
หรือว่าแบตหมด
แบตหมด ชิบหายแล้วแบตหมด
โอ้ยแล้วขับรถยังไงเนี่ยแบตหมดเนี่ย
เอาก็ใครจะไปรู้ว่าแบตมันจะหมดอ่ะ
โหไม่ช้าเลยเนี่ย
โอ้โหแล้วจะทำยังไงเนี่ยทีเนี้ย
โอ้จะเอายังไงดีจะเอายังไงดีหาวิธีสิหาวิธี
ก็ไม่รู้แล้วจะเอายังไงเอา
หาวิธีสิ
หายตัวขึ้นไปเลยหายตัวขึ้นไปไปเอาไง โอ้โห
ทราบไหมคะว่าถ้ากุญแจรีโมทของเราแบตหมด เราจะมีวิธีแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเหมือนสองคนนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราอีซูซุธัญบุรีคลองเจ็ดจะพามาดูวิธีการแก้ไขปัญหากุญแจรีโมท แบตหมดนะคะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
สำหรับขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้ลูกค้ากลับด้านกุญแจขึ้นมาค่ะ จะมีปุ่มนะคะสำหรับกดนะคะ เพื่อดึงก้านกุญแจออกมาค่ะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วสำหรับขั้นตอนที่สองนะคะนำก้านกุญแจที่ดึงออกมาไขที่ประตูรถได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถปลดล็อกรถได้อย่างสบายๆแล้วจ้า ขั้นตอนต่อมานะคะนำกุญแจมาทาบที่ปุ่ม Push Start ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดปุ่ม Start รถได้อย่างปกติเลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็กลับมาใช้งานกุญแจรีโมทได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ
บ้างคะแค่นี้นะคะเราก็กลับมาใช้งานกุญแจรีโมทได้เหมือนเดิมแล้วแค่สามขั้นตอนง่ายๆแค่ดึงกุญแจออกมาและนำกุญแจก้านนะคะมาไขที่ประตูเสร็จแล้วนำกุญแจไปทาบที่ตัวรถแล้วก็สตาร์ทรถได้ตามปกติเลยเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอากุญแจนะคะไปเปลี่ยนถ่านได้ที่ร้านเปลี่ยนนาฬิกานะคะถ่านนาฬิกาได้ทุกที่เลยค่ะท่านใดนะคะมีปัญหาเรื่องการใช้รถนะคะสามารถติดต่อสอบถามกับศูนย์บริการอีซูซุทั่วประเทศได้เลยหรือว่าสนใจโทรมาสอบถามในที่อีซูซุธัญบุรีนะคะ ศูนย์ สอง เก้า ห้า เจ็ด สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะทีมขายออนไลน์นะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสค่ะ
เห็นไหมง่ายๆแค่เนี้ยทำเป็นโวยวายไปได้
ก็ไปสิหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไป กินข้าวกันเถอะ